มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชลบุรียอดติดโควิดพุ่งนะคะ ชลบุรีรายงานยอดติดโควิด สิบเก้า วันที่หนึ่งพฤษภาคมสองห้าหกสี่นะคะสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรี รายงานสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ประจำวันระบุนะคะว่า วันนี้มีรายงานผู้ติดโควิด สิบเก้า รายใหม่จำนวนหนึ่งร้อยหกราย หนึ่ง ผู้สัมผัสผู้ติดยืนยันจากสถานบันเทิงในจังหวัดชลบุรีจำนวนสิบเจ็ดรายนะคะ สอง ผู้สัมผัสผู้ติดยืนยันจากวงสังสรรค์แล้วก็เดินทางไปต่างประเทศจำนวนสิบหกราย สาม บุคลากรทางการแพทย์หนึ่งราย สี่ ผู้สัมผัสผู้ติดยืนยันซึ่งอยู่ระหว่างสอบสวนสามสิบแปดราย ห้า อยู่ระหว่างการสอบสวนสามสิบสี่รายค่ะ โดยวันนี้นะคะมีการค้นหาผู้สัมผัสทั้งหมดจำนวนสองร้อยเจ็ดสิบสองรายแล้วก็ค้นหาเชิงรุกอีกจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสิบแปด รายอยู่ระหว่างรอผลตรวจนะคะ การค้นหาเชิงรุกรถพระราชทานอีกเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดรายค่ะ ขณะนี้มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่เมษายนสองห้าหกสี่นะคะ จากสถานบันเทิงในกทมแล้วก็แพร่ระบาดไปอย่างรวดเร็วในจังหวัดต่างๆรวมทั้งการระบาดสู่สถานบันเทิงในจังหวัดชลบุรีนะคะ และแพร่ไปยังผู้สัมผัสใกล้ชิดการระบาดในช่วงนี้ส่วนใหญ่เป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่ป่วยยืนยัน ซึ่งมีการติดตามมาตรวจครั้งที่สองซึ่งผู้สัมผัสกลุ่มนี้เป็นผู้สัมผัสผู้ติดจากสถานบันเทิงในอำเภอเมืองชลบุรีแล้วก็อำเภอบางละมุงค่ะ สำหรับผู้สัมผัสใกล้ชิดผู้ติดโควิด สิบเก้า นะคะจะต้องมีการกักตัวอย่างเข้มงวดไม่ออกไปแพร่โควิด สิบเก้า แม้ว่าการตรวจครั้งแรกจะไม่พบก็ตาม แต่มีหลายๆรายนะคะที่พบในครั้งที่สองระหว่างการกักตัว สิบสี่ วันหลังสงกรานต์อาจจะมีการนำไปแพร่ในสถานทำงานหรือว่าออฟฟิศในโรงงานได้ซึ่งขอความร่วมมือดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เลิกงานไม่สังสรรค์ สอง อาหารต้องไม่ทานใกล้ชิดด้วยกัน สาม ป่วยต้องหยุด สี่ จุดสัมผัสร่วมต้องทำความสะอาดบ่อยๆเช่นลูกบิดราวบันไดสแกนนิ้วมือเซ็นชื่อแล้วก็ต้องล้างมือทันทีนะคะ ห้า เคร่งครัดในสุขอนามัยส่วนบุคคลใส่แมสตลอดเวลาล้างมือบ่อยๆอยู่ห่างๆกันค่ะ จังหวัดชลบุรีนะคะยังคงดำเนินการค้นหาผู้สัมผัสแล้วก็ค้นหาเชิงรุกอย่างเข้มข้นเพื่อนำมาตรวจโควิด สิบเก้า และนำมารักษาไม่ให้แพร่ระบาดออกไป ขอความร่วมมือบุคคลที่ไปเที่ยวสถานบริการตามประกาศหรือว่าสถานบริการในกทมปริมณฑล เข้ารับการตรวจหาโควิด สิบเก้า เพื่อเข้ารับการรักษา ไม่ให้แพร่เชื้อต่อไปค่ะ อย่างไรก็ตามขอให้ทุกคนทำตามมาตรการป้องกันนะคะเพื่อลดการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ